ไม่เอาก็แล้วกันก็ไมาเอาเอาไขมันเขาตัวเป็มมักเป็มกินกขาเปียกเด้อเอาไขมันขาดแป้งเขาไขมันนองขาดแป้งเขาตัวมันมาเดิมมาเดิมผีน้องเด้อมันกันมันกันภาษาเวียเนาะคือมันกันเนาะภาษาเนาะ

เนไรดูด้วยเขาเรียมใคหนมาะเชื่อถือถามเชื่อถือผิดคำสัภาพรวม่งเจโต้ไม่ได้คอใเเนาะเิดเดี๋ยวเงสีหัวหรือแม่อ่ะตัวยังม่า่ดีเสื่อมไปกินขอซซีกัจะติกตัน

ไหม่ตูลาเอาหน่อยเด็กไมยทูเอ่าได้ไมเราคือวันแก่ทือวันแก่อ่านอันนู้นราตดีนะเปส้นเเส้นของเหียเส้นกึ่งข้าวผัาวขีสิ่งชอบอไมันกดูอกเห่อขี่ปยดีแหงโได้ปะกีเบิ้องีก็ป็ดมาเบิ กันมันขี่ไปย่อย่เหนันบอกมันกลุงตอนในจับนี่หน่อยอออย่างข้าอ้มแบบว่าเปนาตะกี่ัวแหงนัปนธรรมดาหัวแหงนมันเ้สีดว้าใช่ัได้ยืมยืมทัก้อกว่ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

sẽ biếu ta có hải sến nói thôi, nào lươn nãy rồi. cái <laughs> hàng nè, để không? cái hàng nè, thái là thái vị. sẻ với nhau. เ้าแพงตั้เตีงง้นเราเอาแล้วป็นเขา